ไปเลย
Äiti!
อะไรลูก
Minä haluan semmoisen liimarin.
โอเค
Minä
เรียบร้อยน้องตู ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องนะคะ
Mihin alkaa ostaa kaljaa?
แกะกล่องของแซ่บที่ฟินแลนด์นะคะ ว่าวันนี้เราสั่งอะไรมากินนะคะ
Minä.
ขอรับรอง confirm ว่า อร่อยทุกอย่างนะคะ ก็ สั่งจากพี่คนไทยนะคะ ที่เขาทำขายเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะคะว่ามันคืออะไร เนาะ เนี่ยค่ะ ส่งมาจากอีกเมืองนึงนะคะ ดูว่ามีอะไร โอ้โห พี่เขาแพ็คมาอย่างดี ทันทันทันโอ้โห โอ้โหกลิ่นคลุ้งเลยกลิ่นคลุ้งเลยค่ะ มาดูใกล้ๆทุกคน มาจากทุกคนแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะยากนิดนึงเนาะ ก็ อย่างแรกเลยค่ะ อะไรเอ่ย หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งนมสดได้ สั่งมาสองแพ็ค หมูปิ้งนมสดเนี่ยค่ะ ก็ทำสำเร็จเราก็ปิ้งอย่างเดียวค่ะทุกคน ห่อนี้ ยี่สิบยูโรนะคะ ไม่เนี่ยก็อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกอีสานน่ากินมากๆ ทุกคนดูค่ะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ เพลงเอากระดาษมาให้แม่หน่อย น้ำมันย้อยออกมา อะไรนะลูก เดี๋ยวให้พ่อซื้อใหม่ลูก เดี๋ยวพ่อซื้อ ใหม่
Voi ota uusi noin.
อือฮึ
Ei, mutta
ไส้กรอกก็สั่งมาสองถุงนะคะ
on.
สั่งให้เพื่อนอีกคนนึงนะคะ สั่งคนละอย่างนะคะ เอ้ยสั่งคนละถุงนะคะ แม่นุช แล้วตัวนี้เป็น
Ei.
เป็นแหนม
Mä
เป็นแหนมนะคะ แหนมหลายไซส์นะคะ เป็นแหนมแท่ง แหนมตัวนี้ แล้วก็เป็นแหนมตุ้มเนาะ แหนมมัดตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถุงละสิบยูโรนะคะ ก็ หอมน่ากินนะคะ แล้วก็สุดท้าย หนังไก่ทอด หนังไก่ทอดเป็นของชอบของโปรดมากๆเลยค่ะทุกคน สั่งมาสองถุงนะคะ ก็ให้เพื่อนนะคะ คนละถุงเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ยมีแต่ของแซ่บๆ ของพวกนี้หากินยากนะคะ เพราะว่าเราไม่มีฝีมือในการทำเองนะคะ เราก็ต้องสั่งจาก สั่งให้เขาคนที่เขาทำอร่อยนะคะทำขายเรา เราก็ซื้อจากเขานะคะ เดี๋ยววันนี้จะลอง
Hiljaa. No mun.
ปิ้งหมูแล้วก็เดี๋ยวจะลองชิม
No mun tekemä.
ไส้กรอกชิมทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมทุกอย่างดู ตอนนี้หนังไก่
Mä
ตอนนี้หนังไก่
Awat.
น้องตูลี่ก็กินหนังไก่เป็นนะคะ
Mami bari.
หนังไก่ทอดเนาะ อื ม
I'm so long.
อร่อยกินไหมคะ
I'm so honest to you.
มากินทางนี้ มาทำอืม นี่ก็ทอดได้กรอบมาก อืม
Mm.
เนาะ
Äiti,
อร่อย
avaa tämä.
หนังไก่อร่อย
Avaa tämän mandariinikuvi.
อืม อาหารไทยอร่อยที่สุดแล้วค่ะทุกคน
Mandariini, mandariini, mandariini,
เราอยู่นี่เรากินอาหารฝรั่งเราก็กินไม่ค่อยอิ่ม
mandariini, mandariini, mandariini,
นะคะ กินไม่ค่อยอิ่มเนาะ
mandari, mandariini,
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
mandariini,
เดี๋ยว
mandariini,
ขอตัวกินหนังไก่แล้วก็เดี๋ยวไปปิ้งหมูปิ้งไส้กรอก
mandariini, mandariini.
ชิมแหนมดูนะคะว่า รสชาติจะอร่อยหรือเปล่าแต่
Diamond,
อย่างแรกชิมแล้วหนังไก่อร่อยมากๆนะคะ
Hiljaa. Et,
อืม
et.
เสียงไม่กรุบเหรอ ก็ใส่อะไรด้วยเนี่ยอืมใบมะกรูดอือหือ
Tutti kakki minä.
โอ้ย
Nam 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 nam.
ทุกคนหนังไก่
Candy.
อะไรลูก
Did I make myself?
อันนี้เราจะลองปิ้ง หมูใน
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะสี่ไม้เนาะรีบหุงหุงข้าวหรือยังอะลูก
ลูกหุงข้าวตั้งแต่เช้า
โอเคดีมาก
กี่นาทีคะ
สองร้อยอ่าสิบนาทีแล้วค่อยพลิกโอเค
Mm.
ลองดูว่าจะเป็นยังไงหมูปิ้งของเราได้กี่ไม้อะลูก
เอ่อก็ประมาณแปด
ได้แปด แปดไม้นะคะก็คุ้มนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนสิบนาที สวยอยู่นะคะสิบนาทีเนาะ เมื่อกี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะลูก
อุณหภูมิสองร้อยค่ะ
อุณหภูมิสองร้อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเนี่ยเราจะพลิก พลิก
เอาสักห้านาทีเนาะ
อืมเอาแป๊บเดียวสามนาที อ่ะพลิกให้หมดลูกแล้วค่อยเอาเข้าอีกสามนาที
ได้
ทุกคน ต่อไปเป็นคิวของแหนมแล้วนะคะแหนมตุ้มเนาะสั่งมาหลายอย่างเลยนะคะ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วอร่อยมากๆค่ะทุกคนรสชาติกำลังเปรี้ยวพอดีนะคะ ก็คือ
Ja kun ei ole sen
อร่อยอ่ะอร่อยเหมือนกินที่ไทยอะค่ะอร่อยรสชาติอร่อยมากๆแล้วพี่เขาก็บอกว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเพราะว่า
Hajivati neulotaan.
ว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้หมูปิ้ง
Tänne puolelle.
หมูปิ้งเราปิ้งแค่สี่ไม้นะ ก็พี่เพลงก็กับแม่ก็แทะไปแล้วไม้หนึ่งนะคะ หมูปิ้งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ confirm ว่าอร่อยนะคะใช้ได้เลย อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ สวยงามนะคะ
Äiti tuntuu tänne puolelle.
ตอนนี้สี่โมงกับอีกสิบนาทีนะคะสี่โมงเย็นเนาะหลังเลิกงาน แต่อันนี้สวยกว่า อันนี้อร่อยกว่า เหลือไส้กรอกนะคะ นี่ โอ้ยพี่เพลง ไส้กรอกมาแล้วจ้า โอ้ยต้องได้ส้มตำสักครก เนี่ยค่ะทุกคน อืมทำได้น่ากินอย่างเลยเจ้านี้นะคะ อร่อย อร่อย อือฮึ เดี๋ยวต้องชิมละ พี่เพลงกำลังทำการบ้านอยู่นะคะ ตอนนี้พี่เพลงอยู่ที่ฟินแลนด์ได้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะทุกคน อีกสี่ห้าเดือนก็จะครบสี่ปีนะคะ เดี๋ยวแม่กินไส้กรอกก่อน สวัสดีค่ะทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ อืม เหลือหมูปิ้งไม้สุดท้ายนะคะ เมื่อกี้น้องปูกิน กินกับข้าวนะคะ กินข้าวสวยเนาะ พี่เพลงหุงข้าวไว้ ตอนนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ทุกคนลองชิมสักสองไม้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมดู อือหือ อืม อืม อร่อย
Mommy.
อร่อยค่ะทุกคนขออนุญาตใช้มือเนาะ อุ้ย อือหือ อร่อยมากๆ สำหรับคลิปนี้พวกเรา Timo Roosa ไทยฟินขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ